ครับสวัสดีครับนี่ก็คือรายการป่าตองไฟท์ไนท์ครับ ที่ประจำวันพฤหัสที่ 30 นี้นะครับก็ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นคู่มวยไทยหญิงนะครับชกกัน 5 ยกยกละ 2 นาทีครับและคู่ชกในพิกัด 106 ปอนด์แล้วก็ผ่านแล้วทั้งคู่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาดูความพร้อมของทางส่งความกลับมาทางด้านน้องไอดี้นะครับ วันนี้คิดว่าเรามีความพร้อม
พร้อมค่ะ
มากกว่าทุกไฟต์
ค่ะ
สองครั้งที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
วันนี้คิดว่าชนะแน่
ไม่ค่ะ
พร้อมอยู่กี่วันไฟต์นี้
2 อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์กว่านะครับ แล้วก็ น้ำหนัก
มาพอดีค่ะ
มาพอดีนะครับ มาพอดีถือว่าน้ำหนักสบายๆนะครับ ปกติต่อย109ก็ได้105ก็ได้เหมือนลูกโป่งนะต่อยได้ทุกน้ำหนักของน้องไอดี้นะครับ น้องไอดี้เป็นนักชกมาจาก
พังงาค่ะ
พังงาจากเขาหลัก
ใช่ค่ะ
ทุ่งมะพร้าวนะครับ ก็บอกพี่น้องชาวทุ่งมะพร้าวหน่อยเป็นกำลังใจให้วันนี้
ฝากชาวพังงาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้หนูจะทำเต็มที่นะครับและเก็บชัยชนะกลับไปฝากพี่น้องชาวทุ่งมะพร้าวไทยเหมืองเขาหลัก
ทำให้เต็มที่
นะครับ เอาละครับน้องไอดี้ครับตอนนี้น้องไอดี้อายุ
15ค่ะ
15 ปีนะครับ เอาละครับสำหรับน้องไอดี้ก็ถือว่าเป็นขาประจำครับเป็นมวยที่ชกที่เปิดตรงนี้จนมีเสียงโด่งดังครับวันนี้เจอกับแม่ถือว่าดาวรุ่งดวงใหม่กับกุหลาบเพชรดิวิชั่น ภูเก็ตนะครับเป็นนักมวยจากภูเก็ตไหมครับ
ค่ะ
อ๋อภูเก็ตนะครับ วันนี้ ชกกับน้องไอดี้คิดว่าเราเคยเห็นเขาชกไหม
เคยค่ะ
ฟอร์มแบบนี้เราสู้ได้แน่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเราเป็นมวยจังหวะฝีมือ คิดว่าเอาชนะเขาวันนี้
ฝีมือค่ะ
ฝีมือนะครับเป็นมวยถนัดอะไรเรา
เตะค่ะ
เป็นลูกมันหนัดแข้งนะครับคือเตะนะครับ วันนี้ชนะ 100% แน่นะครับเหมือนกันนะครับเขาบอก100%เราก็ต้อง 100% เหมือนกันเรียก101ก็ได้ <laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่
14ค่ะ
14นะครับคู่ชก15เอาแล้วครับถือว่าคู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับอายุ14อายุ15แล้วก็ฟอร์มการชกก็ไม่ต่างกันครับแต่ว่าฟอร์มหลังของทางด้านกุหลาบเพชรดูจะสดกว่านิดนึงครับเพราะน้องไอดี้นั้นสะดุดนิดหนึ่งนะครับในช่วงไฟหลังๆสองไฟหลังนี้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับคู่นี้ รับรองว่าสนุกครับเพราะว่าเป็นคู่เปิดหัวสำหรับคืนนี้ครับติดตามชมได้เลยครับทางช่อง 5